หัวหน้าพิทักษ์ป่าคลองคกนะคะนำเครื่องโดรนขึ้นบินตรวจสอบโขลงช้างป่ากว่า หนึ่งร้อย ตัวที่ย้อนกลับมาหากินรุกที่ชาวบ้านพบแตกกลุ่มกบดานในเกาะกลางหมู่บ้านค่ะ ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลพวาอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีเพื่อติดตามสถานการณ์ความคืบหน้าโขลงช้างป่ากว่าหนึ่งร้อยตัวที่ย้อนกลับมาจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนบุกเข้ามาหากินในพื้นที่ประชาชนรอบสองล่าสุดหัวหน้าพิทักษ์ป่าคลองคกนำเครื่องโดรนขึ้นบินตรวจสอบพบโขลงช้างแตกกลุ่มกระจายกบดานในเกาะป่าเกาะกลางหมู่บ้านขณะเทศบาลพื้นที่จัดงบฉุกเฉินนำรถแบ็คโฮเร่งขุดกั้นรอบป่าเกาะกลางชะลอช้างป่าออกสร้างความเดือดร้อน นายพิทักษ์ยิ่งยงหัวหน้าพิทักษ์ป่าคลองคกเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนเปิดเผยว่าสถานการณ์ล่าสุดในขณะนี้จากการใช้เครื่องโดรนขึ้นบินสำรวจทางอากาศพบว่าโขลงช้างป่าที่ย้อนกลับออกมาจากหมู่บ้านบ่อมะเดื่อและจากเขาไผ่รอยต่อเขาป่ายายไทยซึ่งอยู่ติดกับรอยต่อเขตอุทยานแห่งชาติเขาอ่างฤาไนมีจำนวนเพิ่มขึ้นรวมแล้วกว่าหนึ่งร้อยตัวตอนนี้ได้แตกกลุ่มกระจายกบดานในป่าเกาะกลางหมู่บ้านพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลพวาซึ่งมีสภาพเป็นป่าดิบชื้นเนื้อที่ประมาณห้าร้อยไร่มีต้นไม้สูงใหญ่ขึ้นปกคลุมหนาแน่นตลอดจนแหล่งอาหารที่ค่อนข้างสมบูรณ์เหมาะกับการใช้เป็นที่หลบอาศัยของโขลงช้างทำให้การนำเครื่องโดรนขึ้นบินในครั้งนี้พบเพียงช้างป่าบางกลุ่มประมาณ สี่สิบ ตัวออกมาหากินในแหล่งน้ำใกล้กับชุมชนส่วนช้างป่าที่เหลือยังคงหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าคาดว่าจะพากันออกมาหากินในช่วงค่ำของวันนี้ขณะที่ทางเทศบาลตำบลพวาได้จัดหางบประมาณว่าจ้างผู้รับเหมานำรถแบ็คโฮมาทำการขุดกั้นชะลอช้างป่าบริเวณชายป่าโดยรอบเกาะกลางหมู่บ้านซึ่งพื้นที่ที่ติดถนนอย่างทางเข้าหมู่บ้านและเป็นช่องทางที่โขลงช้างป่าจะใช้เดินออกมาหากินมีระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร โดยนายประเคนคำชูอายุ สี่สิบหก ปีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งเปิดเผยว่าคูกั้นชะลอช้างป่าที่ขุดขึ้นจะมีความกว้างประมาณ สอง เมตรลึก สอง เมตรลักษณะพื้นหลุมเป็นมุมฉากซึ่งคูกั้นช้างที่ดำเนินการขุดในครั้งนี้ไม่ใช่คูดักช้างหรือกั้นช้างโดยตรงเป็นเพียงคูชะลอช้างเนื่องจากช้างป่าจะสามารถข้ามผ่านคูชะลอช้างนี้ได้แต่จะทำให้การเดินของช้างป่าช้าลงซึ่งจะสามารถป้องกันและลดความสูญเสียจากเหตุการณ์ช้างป่าเผชิญหน้ากับชาวบ้านที่ใช้เส้นทางรอบป่าเกาะกลางหมู่บ้านได้ในระดับหนึ่งค่ะ